สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดเนื้อปรอทของวัดห้วยมงคล ออกมาปีพ.ศ. 2546 นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระ ขยายภาพขึ้นมาถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับองค์พระก็จะมองเห็นมิติ ความลึกความหนาความคมชัดของพิมพ์พระได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ลักษณะรายละเอียดมิติความหนาของพิมพ์พระก็จะมองเสียงขององค์พระมีลักษณะ มนกลมหน้าผากนูนตาทั้งสองข้างเป็นร่องลึกนะครับจมูกสูงหนาโหนกแก้มสูงก็จะมองเห็นมิติความหนานูนของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่างลักษณะมิติความหนาของปลายคาง ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระ ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างครับก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาโค้งมนนูนนะครับมิติความหนานูนของต้นแขนขวาข้อศอกขวา ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังกติ มีลักษณะเป็นสันนานูนพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณท้องเหนือฝ่ามือก็จะมองเห็นมิติความหนานูนของสังกติชัดเจนนะครับ ลักษณะของไหล่ซ้ายโค้งมนนูน มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติความหนานูนของต้นแขนขวาข้อศอกขวานะครับ ลักษณะของท่อนแขนขวา ฝ่ามือขวามีลักษณะเป็นสันนานูนชัดเจนนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าซ้ายเป็นสันนานูน ลักษณะของเข่าขวาโค้งมนนูนนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าขวาเป็นสันนานูน แล้วก็ลักษณะของเข่าซ้ายโค้งมนนูน ที่ฐานขององค์พระฐานบัวคว่ำบัวหงายก็จะมองเห็นมิติความนูนของกลีบบัวแต่ละกลีบนะครับ แต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัดของพิมพ์พระที่ชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูชมเพื่อเป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับ แต่ละคนนั้นก็มีจุดสังเกตนะครับ มีจุดที่ให้ความสนใจแตกต่างกันไปนะครับ ดูไปก็เพลินไปกับรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ หลายๆคนหลายๆท่านก็เก็บสะสมนะครับ ก็เป็นความสุขทางใจของแต่ละบุคคลนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนะครับรายละเอียดที่ด้านหน้าขององค์พระนะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับ สำหรับองค์นี้ก็จะมีความพิเศษนะครับ ที่ด้านหลังก็จะฝังด้วยข้าวสารหินแกะกรุนาดูนก็จะเป็นรูปหลวงพ่อทวดนะครับ ที่ด้านหลังก็จะมีข้อความตัวหนังสือชื่อระบุนะครับ เป็นชื่อของวัดวัดห้วยมงคลนะฮะ ความคมชัดของ พระแต่ละองค์ก็จะมีความคมชัดความสมบูรณ์แตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนะครับรายละเอียดที่ ด้านหลังขององค์พระนะครับ มองจากด้านข้างนะครับก็จะมองเห็นลักษณะนะครับมิติความหนาของพิมพ์พระนะครับ แล้วก็ลักษณะรายละเอียดที่บริเวณขอบด้านข้างของ พิมพ์พระนะครับ ก็จะพยายามนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม รายละเอียดของ พิมพ์พระได้มากที่สุดนะฮะ มองไปแต่ละมุมแต่ละก็จะมองเห็น รายละเอียดนะครับความคมชัดของ พิมพ์พระนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับรายละเอียดที่ ด้านหน้าของ องค์พระนะครับ มิติความหนาแล้วก็ลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหลังนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน มาดูมาชมพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ พระหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดเนื้อปรอทของวัดห้วยมงคลออกเมื่อปีพ.ศ. 2546 นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแลชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ